สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อำเภอบุ่งคล้ามีการจัดประชุม หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ หรือกบอ.ในโอกาสนี้ท่านนายอำเภอบุ่งคล้านายคมกฤษนวภักดีบุญทอง เห็นว่าการประชุมครั้งนี้ผู้เข้าประชุมล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีบทบาทและมีความสำคัญต่อการพัฒนาอำเภอบุ่งคล้า ดังนั้นก่อนเริ่มประชุมจึงอยากฝากคติธรรมสอนใจ เพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตเข้าถึงหลักสัจธรรมชีวิต รวมทั้งเป็นข้อคิดในการทำงาน โดยมีคติธรรมคำสอนของพระสงฆ์ผู้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
อยู่ให้เขาเบาใจ ยามจากไปให้เขาอาลัยถึง ไม่ใช่อยู่ให้เขาหนักใจ จากไปให้เขาไล่ส่ง คติธรรมของสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คือชีวิตที่อยู่ด้วยทาน ศีล เมตตา และกตัญญู ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น คติธรรมของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต คนเราอันดับแรกที่ต้องรักษาให้ได้ก็คือสัจจะ ความซื่อสัตย์ ความซื่อตรง อย่าโกหกหลอกลวง คติธรรมของพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต ถ้าขาดความอดทน ความดีอื่นก็ไม่เจริญ อดคืออดต่อสิ่งที่ชอบ ทนคือทนต่อสิ่งที่ชัง คติธรรมของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน คนเราอยู่ด้วยกัน ต้องมีความจริงใจต่อกัน ปากกับใจต้องตรงกัน ไม่ควรอยู่ด้วยการโกหกหลอกลวงกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้ว จะมีความสบายใจ ทุกคนไม่ต้องหวาดระแวงกัน ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหลอกลวงหรือเปล่า คติธรรมของพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต ต้องจริงใจต่อตนเอง อย่าหลอกตนเอง บอกตนเองว่าจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ให้อดทน อย่าเอาแต่ความสุขความสบาย คติธรรมของพระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต อะไรที่ทำไปแล้วนึกถึงเมื่อใดแล้วสบายใจ นั่นคือบุญ ส่วนอะไรที่ทำไปแล้ว นึกถึงเมื่อใดเกิดความไม่สบายใจ นั่นคือบาป คติธรรมของพุทธทาสภิกขุ จิตที่มีความสงบ จิตต้องมีความเย็น จิตต้องอิ่มในธรรม ตามฐานะของตน คติธรรมของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ทำดีได้ความดี ทำชั่วได้ความชั่ว ทำเหตุให้เกิดทุกข์ก็ได้ความทุกข์ ทำเหตุให้เกิดสุขก็ได้ความสุข ทำเหตุให้เกิดความเสื่อม เราก็ได้ความเสื่อม ทำเหตุให้เกิดความเจริญ เราก็ได้ความเจริญ เราหนีจากผลที่เราทำไว้ไม่ได้ คติธรรมของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ